วันนี้นะครับผมเราก็จะพามาดู สาม แต้มสุดท้ายจะมีอาถรรพ์หรือเปล่าทุกคน ซึ่งแน่นอนครับผมเกมนี้ทุกคนก็เป็นเกมตัดสินนะครับว่าเราจะได้ส่งงานหรือเปล่านะครับผมและหมดตี้จังหวะนี้ก็ไม่ได้ตึงนะครับผมแค่ดึงไก่ติดนะครับผมพาม อีก สาม แต้มสุดท้ายส่งงานนะครับผมกับภารกิจวันนี้ก็คือต้องจบภายในเกมนี้นะครับผม และนี่ก็คือตี้ที่จะพาไปบุกเบิกในเกมนี้ทุกคนก็มีน้องบามนะทุกคน แล้วก็เอ็มบูนะทุกคน แล้วก็พี่แอนนะครับผมแล้วก็พี่โมนะทุกคน top ร้อยนะครับ แน่นอนครับผมการที่เราเหลือไม่กี่แต้มแล้วเราจบงานนะครับ หรือว่าเราเหลือไม่กี่แต้มแล้วเราขึ้นแกน บอกตรงๆเลยนะทุกคน ไอ้ที่ว่าเหลือไม่กี่แต้ม อันนี้แหละคือประเด็นมากทุกคน เพราะว่าหลายครั้งนะครับผมแล้วก็หลายคนนะครับผมที่ไม่ขึ้นนะครับ และยังไม่พอทุกคนยังลบเพิ่มอีกซ้ำนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาทำลายอาถรรพ์แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้ทุกคนว่า step การเล่นนะครับผม step การเก็บ rank นะครับผมของตำนานสายฟรีเขาทำกันยังไง จังหวะนี้ผมก็เลือกที่จะมาตามศัตรูที่ลงด้วยกัน สอง คนอัดตัวเหลืองเตอร์ไปจังหวะนี้โซเนียขึ้นเรียบร้อยหรือเปล่าครับน็อกดาวน์ไปหนึ่งนะทุกคน หลังจากที่ศัตรู down ทุกคนก็มีเพื่อนวิ่งมาชุบนะครับผมก็เลือกที่จะเคาะไปเรื่อยทุกคนศัตรูเหลืออยู่หนึ่งคนหลัง ice wall ครับผมก็เลือกที่จะอัดตัวเหลืองเตอร์ไปนะทุกคนสุดท้ายทุกคนศัตรูก็ขึ้นโซเนียเหมือนเดิมสุดท้ายก็หมดตี้กันเลยทีเดียวนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็แอคปักธงไปหนึ่ง step นะครับผมเจ็ดวันก็มีหัวใจนะครับผม หลังจากที่เราแอคไปหนึ่ง step นะครับผมบางคนก็อาจจะไม่ถูกใจในสิ่งนี้ทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนขอให้คุณถูกใจก็พอทุกคนจังหวะนี้ก็เลือกที่จะขอเดินเกมในเชิงรุกกันทุกคน แต่ก่อนที่เราจะลุกนะครับผมเราต้องนั่งก่อนนะครับถึงจะลุกได้ และสิ่งสำคัญเลยทุกคนสำหรับใครที่จะจบงานหรือว่าจะขึ้นแดงขึ้นแกนขึ้น master นะทุกคนบอกตรงๆเลยเราไม่ควรประมาทนะครับพยายามเล่นตามเกมเหมือนเดิมทุกคนพยายามวิ่งซ้อนเพื่อนนะครับผมแล้วก็พยายาม call กันนะครับผมว่าไหวหรือเปล่าไม่ไหวเราก็ถอยถ้าไหวเราก็เล่นต่อทุกคนว่าถ้าเกิดเราพลาดมานั่นคือลบนะครับผมและจังหวะนี้ก็ยิงลมโชว์ไปหนึ่ง step แล้วก็ตั้ง ice wall ไปนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดสูตรที่ร่ำเรียนมา สองร้อย ปี จังหวะนี้โยนไปแล้ว หนึ่ง ลูก สอง ลูก สาม ลูกนะครับผมสุดท้ายนะครับผมไม่โดนสักลูก แล้วอัดตัวเหลืองเตอร์ไปแบบนี้ไม่ down สุดท้ายเพื่อนเรายิง down ผมก็เลือกที่จะไปซ้ำศพให้เพื่อนนะครับผมแต่ก็ไม่ทันนะครับผมเพราะว่าศัตรูมีเข็มชุบสุดท้ายก็เรียบร้อยแล้วทุกคนลัดพี่โมมาหนึ่งนะครับผมบอกตรงๆเลยทุกคนสำหรับ patch นี้ทุกคนสำหรับใครที่ยิงดาวไว้ทุกคน ถ้าซ้ำได้ทุกคนให้รีบซ้ำไปเลยทุกคน เพราะว่า patch นี้หาเข็มชุบง่ายมากยิ่งกลางเกมขึ้นไปทุกคนบอกตรงๆเลยนะมีเข็มชุบเกือบทุกตัวทุกคนหมายถึงศัตรูนะครับผมแต่จังหวะนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับสี่ kill นะทุกคนเอาตรงๆเลยงานนี้ทุกคนเราก็วิ่งหรือว่าเดินเกมตามปกติของเรานะเพียงแค่เราอยู่ด้วยกันสังเกตดูผมเล่นนะทุกคนพยายามซ้อนเพื่อนพยายามแบบโค้ชให้เพื่อนทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบมีโอกาสที่จะชนะศัตรูมากครับทุกคน และนี่คือการเดินเกมของผมนะครับ เมื่อเหลือไม่กี่แต้มหรือว่าเหลือแบบ เอาง่ายคือจะจบงานหรือว่าแบบเราแบบจะขึ้นแล้วอะไรประมาณนี้ทุกคน และจังหวะนี้เราก็เลือกที่จะเล่นเลยทุกคน เพราะว่าคนเหลือน้อยแล้วเราก็ได้คิวเยอะแล้วจังหวะนี้ก็อัดตัวเหลืองเตอร์ไปสุดท้ายทุกคนไม่สามารถที่จะซ้ำได้เพราะว่าศัตรูเอา ice wall แข็งมาเราก็เลือกที่จะหาที่เล่นที่อื่นนะครับที่ว่าเราสามารถเล่นได้ก็เลือกที่จะมาเล่นด้านบนนะทุกคนจังหวะนี้ก็ยิง ice wall โชว์ไปหนึ่ง step นะครับอัดตัวเหลืองเตอร์ไปนะครับสุดท้ายศัตรูก็วิ่งไปแบบนั้นแล้วก็กระโดดข้ามไปนะครับสุดท้ายก็ลงไปอัดตัวเหลืองเตอร์เรียบร้อยหมดตี้กันเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนครับผมตอนนี้คนก็เหลือมาเยอะนะทุกคนเราก็เลือกที่จะปล่อยโดรนไปนะครับผมคนอยู่ฝั่งนู้นหมดนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ทุกคนคนเหลือทั้งหมดสี่คนนะครับถ้าเกิดไม่รวมเรานะครับผมบอกตรงๆเลยงานนี้ไหวชิวนะครับผม
Oh no!
สุดท้ายนี้ทุกคนแต้มอาถรรพ์ก็ไม่มีอยู่จริงนะครับผมเพราะว่าการที่เราเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในทีมนะครับผมแล้วค่อยเล่นค่อยเป็นค่อยไปนะครับผมเชื่อว่าทำได้เกือบทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดมากอะไรนะครับต่อให้เราเหลือหนึ่งแต้มสองแต้มหรือว่าสามแต้มสุดท้ายนะทุกคนเราต้องเชื่อมั่นนะครับผมเราทำได้ทีมทำได้นะทุกคนและสิ่งสำคัญเลยทุกคนไม่ควรประมาทนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกมไหนๆนะครับผมเกมสุดท้ายก็เช่นกันสุดท้ายเราก็เก็บบูย่ามาจนได้นะทุกคนและสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จนถึงตอนนี้ทุกคนบอกตรงๆเลยทุกคนมันอาจจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูจนถึงตอนนี้คอมเมนต์หน่อยบอกว่าดูจบครับ